เสียงของคุณจะดังขึ้น Youth in Charge สร้างโอกาสพื้นที่และเวทีให้เยาวชน
It's Kevin Lee on the track.
ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับคลิปวิดีโอของพวกเราด้วยค่ะ
สวัสดีเจ้
สวัสดี
สวัส
า
เจ้า
ดีเจ้า
พวกเรามาจากทีม Culture with แอล จี บี ที คิว มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ โดยพวกเรานะครับเป็นตัวแทนมาจากภาคเหนือ ทุกคนจะทราบไหมครับว่าภาคเหนือของเราเนี่ยเป็นดินแดนที่เอ่อมากด้วยศิลปะวัฒนธรรมนะครับ ที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นชนเอ่อชาติพันธุ์ต่างๆ ม้งเย้านะครับ แล้วก็ Thai ยวน ไทยลื้อ ไทยใหญ่ต่างๆนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของอาหาร ทุกคนเคยลองรับประทานเอ่อน้ำน้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกอ่องกันไหมครับ
มีท่านใดเคยลองรับประทานบ้างไหมคะ โอ้โห
อา
เยอะเลยทีเดีย่ว
ล้ำขนาดเลยกะเจ้า
พี่เชมเคยลองรับประทานไหมครับ
เคยแล้วค่ะ ต้องบอกว่ารสชาติเนี่ยล้ำขนาดค่ะน้องบาส
อืมโดยที่ภาษาของพวกเรานั้นอ่ะก็จะมีความเชื่องช้าตะต่อนยอนแล้วก็หรือว่าแล้วแต่จังหวัดไปใช่ไหมครับพี่ชเอม
ต้องบอกว่าตาตอนย้อนบ่ตาตอนย้อนต้องขึ้นอยู่กับอารมณ์ด้วยค่ะน้องบาสถ้า feel ด่ากันก็บ่ตาตอนย้อนทำใด
จะไปไปไปเนอะแล้วก็จะความเชื่อแล้วก็วัฒนธรรมของเราเนี่ยมันก็จะคลุกคลีอยู่กับเอ่อสายน้ำป่าภูเขาทะเลอุ้ยทะเลเกินไปแล้วพูดผิด
ปิกมาลูกปิกมาเจ้าปิกกลับมา
ทะเลหมอกนั่นเองนะครับ
อะค่ะ นอกจากด้านอาหารด้านภาษาด้านธรรมชาติแล้วเนี่ย มีด้านไหนอีกไหมคะพี่วุ้นที่ภาคเหนือของเราโดดเด่นค่ะ
ค่ะดินแดนล้านนาของเรานะคะเป็นดินแดนแห่งการถักทอค่ะเพราะว่าอุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาตินะคะที่เอื้อต่องานหัตถศิลป์ในด้านนี้ค่ะถ้าพูดง่ายๆที่ทุกคนจะรู้จักกันดีนะคะถ้าพูดถึงภาคเหนือก็คือสิ้นตีนจกค่ะจากอำอ่าจากจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยทุกคนจะรู้จักกันดีก็คือสิ้นตีนจกแม่แจ่มนะคะจากอำเภอแม่แจ่มค่ะถ้าลงมาอีกสักนิดนึงทางล้านนาตะวันออกนะคะจะเป็นผ้าสิ้นคำเคิบจากจังหวัดน่านค่ะลงมาอีกสักนิดนึงที่จังหวัดพะเยานะคะจะเป็นแบบนี้เลยค่ะเป็นชนชาติพันธุ์ไทยลื้อค่ะเป็นผ้าแบบว่าของชาวชาติพันธุ์ค่ะแล้วก็ลงมาในภาคเหนือตอนล่างของเรานะคะก็จะเป็นผ้าชาวชาติพันธุ์ไทยยวนค่ะเอ้ยไทยพวนนะคะขออนุญาตนะคะเป็นผ้าหาดเสี้ยวของจังหวัดสุโขทัยอำเภอศรีสัชนาลัยค่ะและลงมาที่จังหวัดของพวกเรานะคะจังหวัดพิษณุโลกนะคะก็มีชาวชาติพันธุ์นะคะนั่นก็คือชาวม้งค่ะนั่นก็คือโครงการที่เรากำลังทำอยู่ค่ะเดี๋ยวให้พี่ชเอมเล่าต่อเลยนะคะ
ค่ะขออนุญาตแนะนำโครงการที่พวกเรากำลังดำเนินการอยู่นะคะ นั่นคือโครงการมงคูจูค่ะ โดยนะคะเราคือคติว่า support young generation to create their futures นั่นก็คือเราต้องการพัฒนาค่ะ ให้คนรุ่นใหม่นะคะ สามารถค่ะสร้างสรรค์และสานฝันของเขาได้ค่ะ ค่ะโดยนะคะทีมของเราค่ะ มีอาจารย์ที่ปรึกษาโครงการคือท่านดรอุมาพรยศเจริญนะคะ ซึ่งเป็นที่ปรึกษาโครงการที่ให้ความรู้เราเกี่ยวกับด้านต่างๆค่ะ ที่มาของปัญหาของโครงการของเรานะคะ ค่ะเนื่องจากว่านะคะหลายๆท่านค่ะคงพอจะทราบว่าไม่ว่าจะผ้าสิ้นหรือผ้าม้งเองเนี่ยมีราคาค่อนข้างสูงค่ะ ที่สำคัญนะคะ สวมใส่ได้ยากค่ะ และที่สำคัญนะคะ สวมใส่ได้แค่บางโอกาสหรือโอกาสสำคัญเท่านั้นค่ะ เนื้อผ้านะคะไม่เอื้ออำนวยต่อการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ เพราะเนื้อผ้าจะค่อนข้างหนานะคะ ค่ะพวกเราจึงได้คิดค้นนวัตกรรมตัวใหม่ขึ้นมาค่ะ เพื่อให้สวมใส่ง่ายนะคะ สะดวกต่อการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ อีกทั้งนะคะเป็นการประยุกต์ลายค่ะ โดยใช้ลายผ้ามงค่ะ มาปริ้นพิมพ์ลายค่ะ เชิญรับชมวิดีโอได้ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวนวัตกรรมตัวใหม่ของเรานะคะ เป็นการประยุกต์ค่ะลายผ้ามงนะคะ กับเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ค่ะ หน้าถัดไปได้เลยค่ะ ค่ะจุดเด่นนะคะและภูมิปัญญาท้องถิ่นของเราค่ะ คือนะคะเนื่องจากว่าเรานะคะต้องการ ประยุกต์ค่ะภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ สู่การเป็นผู้ประกอบการในยุคดิจิทัลค่ะ เราจึงดึงจุดเด่นและภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติค่ะ บ้านน้ำจวงของเรานะคะ ที่อำเภอชาติการนะคะ ต้องบอกว่าเป็นแหล่งธรรมชาติที่สวยงามค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งห่างจากตัวเมืองพิษณุโลกนะครับ เพียง ร้อย ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร เพียงเท่านั้นเองครับ
แต่บอกเลยว่าขึ้นไปเนี่ยคุ้มค่าแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทัศนียภาพต่างๆนะคะ หรือวิถีการใช้ชีวิตค่ะของกลุ่มชาวชาติพันธุ์นะคะ
แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับพี่เชม อากาศเนี่ยก็จะหนาวเย็นแบบอืม
ต้องบอกว่า unseen เมือง Thai สุดๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ วัฒนธรรมค่ะ เด่นด้านวัฒนธรรม ภาษาดนตรีและเครื่องแต่งกายค่ะ มีใครในที่นี้เคยได้ยินภาษาม้งกันไหมคะอ่ามีหนึ่งท่านนะคะ ต้องบอกว่าภาษาม้งเนี่ยเราก็แทบจะไม่รู้จักกันเลย ถ้าได้ขึ้นไปบ้านน้ำจวงเนี่ยทุกท่านจะได้รับฟังภาษาม้งอย่างแน่นอนค่ะ ที่สำคัญนะคะ ดนตรีก็มีเอกลักษณ์ค่ะ รวมไปถึงเครื่องแต่งกายเช่นเดียวกันค่ะ ที่สำคัญนะคะ บ้านน้ำจวงของเราค่ะ มีวิถีชีวิตดั้งเดิมค่ะ มีอาหาร มีอาชีพสิ่งก่อสร้างที่ยังคงอยู่ตามในอดีตนะคะ ยังไม่มี
ใช่ครับ
ยังไม่มีการเรียกว่าอะไรล่ะ ไม่มีการปรับเปลี่ยน ยังเป็นคงเดิมอยู่ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ประเพณีค่ะ ก็ยังคงประเพณีดั้งเดิม ความเชื่อดั้งเดิมค่ะ มีใครในที่นี้รู้จักการโยนลูกช่วงไหมคะ
อา
อ่าค่ะที่ ที่จริงแล้วเนี่ยการโยนลูกช่วงต้องบอกว่าเป็นการละเล่นที่หลาย ๆ ท่านเข้าใจผิดว่ามันเป็นการหาคู่หรืออะไร แต่ที่จริง ๆ แล้วเนี่ยการโยนลูกช่วงเนี่ยเหมือนการละเล่นชนิดหนึ่งของ Thai นั่นเองค่ะ
ใช่ครับ
และที่สำคัญนะคะยังมีการกินข้าวใหม่ค่ะ แล้วก็งานปีใหม่ม้งค่ะค่ะและที่สำคัญนะคะ พอเราเห็นทั้งหลาย ๆ ด้านเนี่ยเราก็เริ่มเกิดแนวคิดค่ะว่าเราจะพัฒนาด้านศิลปะและวัฒนธรรมอย่างไรค่ะ อย่างแรกค่ะ เราเห็นความสำคัญของด้านลายผ้าและภาษา เราเลยนำจุดนี้ค่ะ มาปรับปรุงค่ะน้องบาสมาปรับปรุงอย่างไรให้จุดนี้เป็นจุดขายของชาวบ้านน้ำจวงได้ สร้างรายได้คืนสู่ชุมชนได้ค่ะ จึงเกิดเป็นลายผ้าผสมผสานกับเทคโนโลยีใหม่ค่ะ ให้น่าสวมใส่โดยนะคะในชุดแรกที่ทุกท่านเห็นนะคะ ที่เป็นเสื้อยืดค่ะ ข้างหลังนี้นะคะจะเป็นภาษาม้งค่ะ และก็จะเป็นภาพต่อมานะคะ จะเป็นเกี่ยวกับลายผ้าม้งค่ะ ที่เรามาสกรีนบนเสื้อที่ให้ทุกท่านได้เห็นนะคะ
นี่เลยสีชมพูอองตองนะครับ
ค่ะแล้วก็จะเป็นด้านดนตรีนะคะน้องบาสเนื่องจากว่า ยุคนี้เป็นยุคดิจิทัล เราจะทำอย่างไรให้การท่องเที่ยวเนี่ยไม่น่าเบื่อ
ใช่ครับ
อย่างแรกคือดนตรีเท่านั้น ดนตรีจะเป็นศูนย์รวมที่นำทุกคนค่ะมาอยู่ร่วมกันได้ เราจึงเกิดเป็นนี่ค่ะ Music Festival ค่ะของมงไซเบอร์ค่ะ ต้องบอกว่าเราจัดมา สาม ปีแล้วนะคะ ปีนี้ค่ะเป็นปีที่ สี่ ค่ะน้องบาส
ใช่ครับ
ค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะจะแตกต่างกับทุกๆปีค่ะ เนื่องจากเราถือคตินะคะ บี ซี จี Model เป็นหลักค่ะ โดยเราปีนี้นะคะเราจะจัดด้วยการใช้ Silent Music ค่ะ มีใครพอจะทราบเกี่ยวกับ Silent Music ไหมคะ อ่า เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆดีกว่าเนาะ
อ่า ได้เลยครับพี่เชม
ก็คือเป็นงานเทศกาลดนตรีที่ไม่ก่อให้เกิดมลภาวะทางเสียงค่ะ เป็นการที่ให้ผู้เข้าชมเนี่ยสวมใส่หูฟังของตนเองค่ะ สามารถเลือกฟังเพลงได้ตามสไตล์ที่ชอบเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ก่อให้เกิดมลภาวะทางเสียงแน่นอนค่ะ ตามหลัก บี ซี จี Model และที่สำคัญนะคะ เรามีการคัดแยกขยะในงานนะคะ โดยบริษัทวงพาณิชย์ค่ะ ซึ่งเราต้องการต้องการให้เป็น Zero Waste นั่นเองค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะให้ทุกท่านนะคะได้รับชมเกี่ยวกับม้งไซเบอร์ Music Festival สักเล็กน้อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมปาร์คนะครับผมเป็น founder ของมงไซเบอร์นะครับผม
ค่ะนี่ก็จะเป็น
พวกเราเป็นกลุ่มครูอาสานะครับมากกว่า
founder นะคะของทางมงไซเบอร์ค่ะ
ห้าสิบคนนะครับ ที่ขึ้นมาพัฒนาหมู่บ้านน้ำจวงนะครับอำเภอชาติการจังหวัดพิษณุโลกนะครับ
ซึ่งทางมงไซเบอร์นะคะของเราได้จัดเทศกาลดนตรีปีนี้เข้าปีที่สี่แล้วค่ะ
และตอนนี้เรากำลังอยู่ในงานมงไซเบอร์ Running and Music Festival สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นงานดนตรีแล้วก็เป็นงานวิ่งนะครับ ที่จัดท่ามกลางน้ำตกเลยครับผม เดี๋ยวยังไงเราลองไปดูงานข้างในกันเลยนะครับ
บรรยากาศงานที่ทุกท่านเห็นนะคะเป็นบรรยากาศในปี
วงดนตรีนะครับ
สองพันยี่สิบค่ะ
สวยไหมครับ
ก่อนที่จะเกิดโควิดนะคะ
ยอดเลยนะครับก็ไปติดตามนะครับ
ซึ่งต้องบอกว่าบรรยากาศทั้งหมดเนี่ยจัดขึ้นบนบ้านน้ำจวงของเรานั่นเองค่ะ
งานของพวกเราได้นะครับในช่อง YouTube นะครับมงไซเบอร์ Social Enterprise นะครับใน
ค่ะทุกท่านสามารถนะคะ เข้าไปรับชมหรือศึกษาข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับบ้านน้ำจวงได้ทางช่องทาง YouTube ได้เลยนะคะ ตามนี้เลยค่ะ ค่ะซึ่งโครงการของเรานะคะ เราต้องการให้มหาวิทยาลัยค่ะได้พัฒนาองค์ความรู้ค่ะ จากฐานความรู้เชิงวิชาการค่ะสู่การบริหารจัดการค่ะการประชาสัมพันธ์และช่องทางการตลาดค่ะโดยอาศัยหลัก บี ซี จี Model ค่ะและที่สำคัญนะคะนักศึกษาค่ะต้องได้ทำงานร่วมกับชุมชนค่ะและภาคีเครือข่ายทำให้เกิดทักษะอาชีพมีรายได้ค่ะ ไม่ทิ้งถิ่นฐานนะคะพัฒนาต่อยอดได้ค่ะและที่สำคัญนะคะเราจะต้องลดปัญหาตลาดแรงงานนักศึกษาจบใหม่ค่ะ ค่ะที่สำคัญนะคะ ตัวชุมชนค่ะ ต้องมีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ ควบคู่กับการอนุรักษ์วัฒนธรรมนะคะ และที่สำคัญค่ะ เราการมีรายได้มากขึ้นเนี่ย เราต้องการให้เขายังคงอนุรักษ์ความเป็นเขาไว้อยู่ ไม่ให้สูญหายไปค่ะ และที่สำคัญนะคะ ภาคีเครือข่ายของเราค่ะ นอกจากจะได้รับรายได้เพิ่มแล้วเนี่ย ยังได้แหล่งแรงงานใหม่ค่ะ ได้ช่องทางการค้าระหว่างชุมชนเพิ่มขึ้น ได้แนวทางหรือแนวคิดการตลาดที่หลากหลายค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าทุกภาคส่วนจะได้รับประโยชน์ทั้งสิ้นค่ะ ค่ะส่วนช่องทางนะคะ เผื่อท่านใดนะคะสนใจนะคะ อยากจะลองไปเที่ยวบ้านน้ำจวงเนี่ย สามารถติดตามข่าวสารต่างๆ ได้ที่ช่องทางตามนี้เลยนะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะ เพื่อความไวนะคะ ค่ะก็สุดท้ายนี้นะคะ พวกเราก็อยากจะฝากนะคะ ภาคเหนือของเรา ถึงแม้จะบ่ได้ม่วนอกม่วนใจ แต่ว่าถ้ามาเมืองเหนือรับรองบ่ผิดหวังแน่นอนเจ้า
เจ้าดีจัดนักเจ้า
ยินดีจัดนักเจ้า
Youth in Charge เราเชื่อว่าอนาคตของชาติเริ่มตั้งแต่วันนี้